สวัสดีค่ะ แฟนๆแพรวทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมาล้วงความลับของสาวสุดฮอตเจนนี่ BLACKPINK กันค่ะ เพราะหลายคนน่าจะยังไม่ทราบว่าสาวเจนนี่หรือยายเกี๊ยวของ BLINK นะคะ ปกติแล้วมักจะเลี่ยงการสวมใส่เครื่องประดับในวันสบายๆของเธออยู่เสมอ แต่จะเพราะอะไรนั้นเรามาติดตามฟังกันเลยค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะขอใช้ชื่อเรื่องว่าทำไมเจนนี่ BLACKPINK เลี่ยงการสวมเครื่องประดับในชีวิตประจำวันของเธอ แม้ว่าเจนนี่ BLACKPINK จะเป็นหน้าเป็นตาให้กับหลายๆแบรนด์ และเรามักจะเห็นเธอใส่เสื้อผ้าสวยหรูหรือสวมเครื่องประดับราคาแพงอยู่เสมอ แต่ความเป็นจริงแล้ว นั่นไม่ได้เข้าใกล้สไตล์ในชีวิตประจำวันของเธอเลย เมื่อไม่นานมานี้ในระหว่างการสัมภาษณ์อย่างสนุกสนานกับ ดับเบิลยู Korea นะคะ เจนนี่เล่าว่าเครื่องประดับไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการแต่งตัวในทุกวันของเธอ พร้อมกับบอกเหตุผลที่ฟังแล้วก็เข้าใจได้ โดย ดับเบิลยู Korea นะคะ ก็ได้ถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับเครื่องประดับของเจนนี่ว่า เครื่องประดับที่คุณมักสวมใส่คืออะไร เจนนี่เปิดเผยว่ามันไม่ใช่ไอเทมที่ฉันใช้บ่อยๆ อันที่จริงแล้วฉันไม่ได้ใส่เครื่องประดับอยู่ตลอดเวลาหรอกนะ แต่เมื่อใดก็ตามที่เจนนี่รู้สึกว่าจำเป็นจะต้องมีเครื่องประดับในลุคนั้นๆของเธอ เธอก็จะเลือกใส่อะไรที่เรียบง่ายและส่วนมากก็จะใส่ไว้ที่นิ้ว เธอบอกว่า ฉันชอบแหวนค่ะ โดยเฉพาะโคโค่ครัชของ Chanel ที่ใส่ได้ทุกวัน และเหตุผลที่ทำให้เจนนี่ต้องหลีกเลี่ยงการสวมเครื่องประดับในชีวิตประจำวันของเธอ ก็คงเช่นเดียวกับหลายๆคน เจนนี่สารภาพว่าเธอมักจะวางเครื่องประดับผิดที่และหายบ่อยๆ แต่แหวนที่สวมบนนิ้วมือโอกาสจะหายมีน้อยกว่าชิ้นอื่นๆ โดยเธอบอกว่า เนื่องจากฉันทำของหายหลายครั้ง ฉันเลยสวมแค่แหวนค่ะ ทั้งนี้ก็เพราะเครื่องประดับหลายชิ้นของเจนนี่มีราคาแพง จึงเป็นที่เข้าใจได้ว่าเธอไม่ต้องการที่จะสูญเสียของเหล่านั้นไป แต่ไม่ว่าเจนนี่จะแต่งตัวแล้วประดับด้วยเครื่องประดับที่ดูฉูดฉาด หรือไม่มีเครื่องประดับเลยสักชิ้น บอกเลยค่ะว่าลุคของเจนนี่ทั้งสองสไตล์ก็ยังดูน่าทึ่ง คุณว่าจริงไหม คราวหน้าแพรวจะมีเรื่องราวอะไรมาอัปเดตให้ฟังกันอีก อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ
안녕.